คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการมูลนิธิโรงเรียนวัดอ่างแก้วการ Saturday School ของโรงเรียนวัดอ่างแก้วจีบปานขำครับในวันนี้นะครับผม
ครับเนื่องด้วยทางโรงเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ Saturday School ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในซีซั่น 11 นี้คนมีคุณครูอาสา 5 ท่าน ณ ห้องการสเปซชั้น 4 อาคารพุทธรักษา การจัดการเรียนการสอนในทุกวันเสาร์จากเขตผู้บริหารโรงเรียนคณะครูคณะกรรมการ
สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เดี๋ยวจะขอเชิญอาจารย์ไปเปิดงานด้วยนะครับ วันที่ 10 กันยานะครับ ก็ หาปัญหาที่ตัวเองสนใจว่าอยากจะแก้ปัญหาอะไร แล้วก็ให้เด็กๆกับอาสาสมัครเนี่ยมาร่วมมือไปในตัวด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีการประสานกับทาง
คุณนิดนะคุณนิด
คุณนิดอยู่ทางนี้ครับ
ปัญหาคืออะไรแล้วก็ได้ผลประโยชน์ไหม
ของกิจกรรมนี้นะคะ สำหรับมีความสามารถมาทีนี้ปัญหาก็คือ วินัยในเรื่องของการตรงต่อเวลาอะไรเงี้ยบางทีคือยอดมา 20 คน แต่ว่าบางสัปดาห์ก็คือมาไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาผู้บริหารก่อน ถ้าผู้บริหารในการสนับสนุนก็คือทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาส่วนคุณครูเราก็จะมีทีมทีมนี้คือต้องมีจิตอาสาเราก็เลือกคุณครูที่หนึ่งมีใจก่อน ไม่มี
ให้เด็กสามารถเรียนรู้ แล้วก็มีเหมือนกับคนที่ไม่ใช่อาจารย์มาช่วยสอนอะไรเงี้ยมันก็เปิดมุมมองสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก โดยเฉพาะการขยายช่วงก่อนกลับ ก่อนจะตอนเย็นใช่ไหมกับวันเสาร์เนี่ยซึ่งเราไม่ได้ใช้เงินประมาณงบประมาณอะไรเพิ่มขึ้นเลยว่าโรงเรียนก็มีอยู่แล้ว นั่นก็เป็นการใช้เงินจำนวนน้อยและเด็กเองก็มีที่ที่ไปไม่ใช่ว่าวันเสาร์ไปมัวแต่เล่นเกมหรือว่าไปทำอะไรที่ไร้สาระที่ผมก็เจอยีราฟมานานแล้วนะก็ชื่นชมเขายีราฟมีสองโปรแกรมที่เราคิดว่าดีก็คือ Saturday School กับไอ้ Teach for
เราจะโฟกัสไปที่โรงเรียนที่เป็นEducation Sandbox ที่ท่านผู้ว่ามีนโยบายในการ นะคะ โดยที่ ต่างจังหวัดเนี่ยอย่างเช่นภูเก็ตนะคะ แล้วก็ระยองที่เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าดำเนินการอยู่นะคะ
กามิแปลว่ากระดาษเพราะฉะนั้นโอริกามิก็คือ การพับกระดาษอันนี้บอกก่อนเจก็ไม่รู้เพราะว่าคนที่จะสอนคือ อะไร ตรงเมื่อกี้เต่า โอ้ โอ้
มีอะไรไหมมีอะไรไหมนอกจาก
มีเดี๋ยวมี choice อื่นไหม
มี choice อื่นไหม
มี choice อื่นไหม ใครดุอันไหน ใครดุแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ขอไทยก่อน ขอภาษาญี่ปุ่นขอภาษาญี่ปุ่น
ทำอะไรก่อนดีทำอะไรก่อนดีคะ
ใครดุตกไปนะจ๊ะ
เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเราไป
เดี๋ยวมีเวลาเรามาใครดุต่อ แต่เบื้องต้นเอาเน็ตบอกไว้
โอเค เอาเกินโอเค
โอเคพับเครื่องแบบนี้ก่อนนะ
อ้าว นี่น้ำอะไรจ๊ะเรียกว่าอะไรอ่ะ
อิตาเลียนโซดา
อะไรนะอิตาเลียนโซดามีสีเดียวเหรอ
มีหลายสีเลยค่ะ
ทำไมต้องเป็นอิตาเลียนด้วย เอาละ โอ้สีเท่ากับเสื้อโรงเรียนเลยเนี่ย เอานะ อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก ผ่านอย.ป่ะพรุ่งนี้รู้ ตอนนี้ไม่รู้อ่ะพรุ่งนี้รู้
อ่านแล้วตอบ อิตาเลียนโซดาจริงๆไม่ใช่เครื่องดื่มที่เกิดจากอิตาลี โอ้ยอยู่ด้วยที่มาทำเครื่องดื่มโดยมีการนำผสมเข้ากับน้ำอัดลมหรือโซดา
อร่อยมากครับ ไม่ไอ้นี่ต้องกินไหมเนี่ยไอ้เม็ดต้องกินไหม เม็ดต้องกินไหม เม็ดเนี่ย
กิน
ใส่โชว์หรือไม่กิน
กินค่ะ
กินยังไง บานอฟฟี่เหรออ๋อแต่บานอฟฟี่เป็นของ พอนะ นี่ตกเรื่องนะคะ อร่อยโอเค วิเจเรากินข้าวผัดไหม วิเจเรา ฝรั่งใช่ไหมคุณสวัสดิ์ยังไงวะยีราฟเขาทำไง ทำงานอะไรอยู่ อ๋อ ทำไมถึงเนี่ยสมัครทำงานที่ไหนครับ
ผมทำที่ไลน์
ที่ไลน์ ที่ไลน์ถึงมาสอนเด็ก โรงเรียนวัดแก้วเนี่ยก็คือมีสอนทำอาหารซึ่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็มีอาหารหลากหลายเลยตั้งแต่มีสเต็กไก่อะไรเงี้ยซึ่งเด็กก็สนุก ก็มีสอนภาษาญี่ปุ่นซึ่งมีครูญี่ปุ่นจริงๆมาช่วยสอนด้วยมีอาสาสมัคร5คนมาร่วมคนไทยนะก็เป็น6คน เนี่ยผมว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดเด็กเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็อาจจะได้เจอเป็นอาสาสมัครที่ทำงานหลากหลายมาเจอมาแลกเปลี่ยนกันผมว่านี่คือสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ที่ว่าปัจจุบันเขาทำอยู่5โรงเรียนจะขยายให้เกิดอย่างน้อยก็54โรงเรียน ทีนี้เราทำโรงเรียนต้นแบบหรือโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนวัตกรรม ตามพรบนวัตกรรมโรงเรียนใหม่นะซึ่งเราจะสมัครเข้าไป54โรงเรียนซึ่งสามารถเอาโรงเรียนพวกนี้มาเป็นตัวที่ปรับกฎระเบียบต่างๆให้มีความคล่องตัวในการสร้างนวัตกรรมใหม่ได้ แล้วก็เอาไอ้ตัวการศึกษาวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าหลังเลิกเรียนขยายเวลาไปหาอาสาสมัครมาช่วยเนี่ยก็ทำให้เด็กมีประสบการณ์ที่กว้างขวางขึ้นการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะเพราะว่าในสำนักต่างๆผมว่าสำคัญไม่แพ้โยธาหรือว่าการจราจรหรือว่า ไอ้โยธาจราจรเนี่ยคือสร้างสิ่งปลูกสร้างแต่การศึกษาที่สร้างคน แต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดของอนาคตเมืองไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างมันคือคนถ้าเราสร้างคนให้มีคุณภาพได้ปัญหาต่างมันก็จะถูกแก้ได้ ผมว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการศึกษามากขึ้นแล้วจริงแล้วการทางการศึกษาไม่ใช่แค่ทุ่มงบประมาณนะทุ่มงบประมาณอาจจะไม่ได้แก้ด้วยแต่ว่าหาแนวร่วม นะผมว่าเรามีคนรุ่นใหม่ทั้งหรือว่าแม้กระทั่งผู้สูงอายุที่เราไปดูเมื่อเช้านี้ก็สามารถเอามาเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทางปัญญา ที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ครับก็อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะแล้วก็จะขยายผลให้ได้มากที่สุดผมว่าใน1 ปีแล้วก็เห็นว่าไม่ได้ใช้งบประมาณเลยสิ่งปลูกสร้างมีอยู่แล้วอาจจะคุณครูที่อยากจะมาร่วมก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรก็ให้ครูที่สมัครใจมาแต่สมัครเข้ามาครูที่เองก็ไม่ได้รับ funding จากด้านนอกก็เป็นสิ่งที่สามารถสร้าง สิ่งดีๆขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้เงินจำนวนมากเลย
ตอนนี้
ต้องคัดเหมือนกันอ่ะคือต้องเป็นอาสาสมัครที่มีความเข้าใจมีอะไรอย่างเงี้ยครับมันคำว่าสเกลคือสมมติเราจะขยายไปโรงเรียนอาสาสมัครเราเพียงพอไหมอันนี้ก็เป็นที่ต้องดู หรือว่า funding ที่มาช่วยมูลนิธิว่าเราไม่ได้ใช้เงินหลวงออกมูลนิธิก็จะหา funding หรือว่าไงแต่ผมว่าเชื่อว่าถ้าคนเห็นประโยชน์ของเรื่องนี้ผมว่าสุดท้ายก็จะมีคนมาร่วมมือกันเหมือนจะทำโครงการปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยผมเชื่อว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวผมเชื่อว่าคนหลายคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงเมืองในประเทศให้ดีขึ้นน่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงในการศึกษาก็ไม่ได้ยากเราแค่อาจจะใช้เวลาแค่ครึ่งวันเสาร์ มาเจอเด็กมาสอนในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญอาจจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องศิลปะเรื่องดนตรีเรื่องภาษานะผมว่าทุกคนมีความเชี่ยวชาญที่มาแบ่งปันได้ผมว่านี่คือมิตินอกจากสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเด็กให้กับสังคมแล้วยังสร้างความภาคภูมิใจ ในตัวเราเองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่ดีขึ้น
อย่างนี้ถ้าภาคประชาชนหรือว่าใครมีจิตอาสาอยากจะมาร่วมต้องติดต่ออะไร
ครับ คือตอนนี้ที่หลักตัวหลักแล้วคือตัวมูลนิธิ Saturday School นะแต่ว่าจริงแล้วอนาคตอาจจะมีช่องทางที่เราติดต่อโดยตรงอะไรก็ได้ก็อาจจะมีหลายรูปแบบนะฮะเดี๋ยวทางรองท่านรองสานนท์คงเตรียมตัวต่อไป